ก็คิดว่าในการฝึกซ้อมในวันนี้นะคะเราเองเนี่ยก็จะได้แนวทางหรือว่าการปฏิบัติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะว่าในกรณีที่เราเจอสถานการณ์ที่มีการระบาดของไวรัสโคโรนาแพร่กระจายไปเราจะต้องทำยังไงบ้างซึ่งวันนี้จะเป็นการซ้อมในการจำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าถ้าไปถึงระดับนี้ควรจะต้องทำแบบไหนถ้าระดับ มากจริงๆจะต้องทำอะไรบ้างนะคะก็คิดว่าในส่วนของการซ้อมในวันนี้นะคะเป็นการกระตุ้นนะคะให้บุคลากรทางการแพทย์นั้นได้มีความตระหนักนะคะแล้วก็มีการที่จะเตรียมความพร้อมอยู่เสมอในการที่จะรับมือ อีกประการหนึ่งก็คือว่าเราเองคงจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนอกจากบุคลากรแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่า สิ่งต่างๆที่เราจะต้องใช้นะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือชุดป้องกันนะคะแล้วก็ในส่วนของยาที่ต้องใช้ด้วยนะคะซึ่งเราจะต้องมีการเตรียมไว้ทั้งหมดเลย ในส่วนของการทำงานของกรุงเทพมหานครก็พยายามทำงานในเชิงรุกที่จะค้นหานะคะผู้ที่มีเชื้อได้รับเชื้อไปนะคะก็อีกส่วนหนึ่งที่เราค้นหาก็คือในตลาดนะคะซึ่งในขณะนี้เนี่ยทางสำนักอนามัยสำนักการแพทย์นะคะก็เร่งค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยงที่ไปอยู่ในสถานที่เหล่านี้นะคะก็คิดว่าในการทำงานเนี่ยทางกรุงเทพมหานครโดยหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสำนักการแพทย์สำนักอนามัยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะเพื่อที่จะให้ค้นหาค้นพบนะคะผู้ที่มีความเสี่ยงหรือผู้ติดเชื้อแล้วเราเองก็จะได้มีการดำเนินการในเรื่องเข้าสู่ระบบของการรักษาต่อไปนะคะก็คิดว่า กรุงเทพมหานครก็พร้อมเต็มที่นะคะสำหรับการดำเนินการในทุกๆเรื่องค่ะ
เมื่อไหร่อะคะ
คืออย่างนี้ค่ะในส่วนของการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลสนามของกรุงเทพมหานครเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยเราเตรียมความพร้อม ที่แรกเลยก็คือที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะคะซึ่งในขณะนี้เนี่ยได้มีการไปเซอร์เวย์พื้นที่กันแล้วไปสำรวจพื้นที่กันแล้วแล้วก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนที่จะจัดเตรียมในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะเข้าไปเติมในพื้นที่นี้นะคะ ในที่ของโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเนี่ยคาดว่าเราจะได้เตียงสำหรับรองรับเนี่ยประมาณอยู่ที่500ถึง600เตียงนะคะก็จะสามารถรองรับประชาชนที่เราจะต้องมาดูแลนะคะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็ต้องอยากเรียนว่าเราเองก็มีอยู่พื้นที่อีกหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะซึ่งในช่วงระหว่างนี้เราอยู่ในการไปสำรวจนะคะดูว่ามีความพร้อมแค่ไหนในการที่เข้าไปจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลที่จะดูแล นะคะผู้ป่วยนะคะก็คิดว่าในช่วงภายในสัปดาห์นี้นะสัปดาห์นี้น่าจะได้ความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะที่เราดูกันไว้คร่าวๆเนี่ยก็จะมีอยู่หลายที่ด้วยกันนะคะแต่ขออนุญาตว่าขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปสำรวจและดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เราคาดว่าถ้าเราจัดเตรียมในส่วนที่เราคิดกันไว้สำรวจกันไว้เนี่ยก็เตียงเนี่ยสามารถที่จะรองรับได้ถึง 1,500 ถึง 1,700 นะคะในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะที่จะเตรียมนอกนั้นก็โรงพยาบาลในส่วนอื่นก็อาจจะมีในส่วนของหน่วยแพทย์อื่นอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงของอะไรเนี่ยก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะแต่เฉพาะของกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,700 ค่ะ
สถานที่ที่อยู่ในระหว่างการสำรวจนะคะยังมีอีกประมาณกี่แห่งคะ
มีประมาณอีก 3-4 แห่งค่ะอีก 3-4 แห่งนะคะที่เราจะไปสำรวจกันเนื่องจากว่าบางสถานที่เนี่ยคงจะต้องไปปรับในเรื่องของพื้นที่นะคะการจัดเตรียมต่างๆนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเตียงก็ดีในการทำกั้นห้องหรืออะไรก็ดีนะคะก็คิดว่าคงต้องไปเตรียมความพร้อมกันอีกทีดูความพร้อมของสถานที่ด้วยนะคะ
สถานที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็น สถานที่โปร่งมีการอากาศถ่ายเทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็จะให้พยายามที่จะให้อยู่ในที่โล่งอากาศถ่ายเทได้คือพยายามไม่ใช่เป็นห้องปรับอากาศนะคะเนื่องจากว่าเป็นห้องปรับอากาศเนี่ยมันจะทำให้เชื้อเนี่ยมันหมุนเวียนอยู่ในห้องนะคะค่ะ
มากกว่า
คืออันนี้นะคะที่เราเรียนนะคะไปสำรวจแล้วเราคงจะต้องไปทำความเข้าใจกับประชาชนก่อนแต่ว่าที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเนี่ยได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะก็คิดว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกที่เราจะต้องใช้ก่อนนะคะส่วนที่อื่นเนี่ยก็อยู่ในระยะเวลาในขั้นเตรียมการการจัดเตรียมนะคะแล้วก็การทำความเข้าใจกับประชาชนต่อไปนะคะค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ